วันนี้เรามาถ่ายทำงานวิชาศิลปะขอ
3 2 1 0 1
นะ
วัดสุธาพร ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตลาดกระบัง และตอนนี้นะคะเราก็เข้าไปชมกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณน้าทัศนีสิริใหญ่หรือน้าตาลนะคะ เป็นอาสาสมัครในพิพิธภัณฑ์นี้ค่ะ เป็นผู้จะให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของเขตลาดกระบังนะคะ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2548 โดยกรุงเทพมหานครนะคะ โดยพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในปัจจุบันมี 25 เขต อย่างเช่น มีนบุรี หนองจอก ประเวศ พระโขนง บางนา เป็นต้นนะคะ
แล้วเราสามารถจะมาชมพิพิธภัณฑ์ได้ในวันไหนบ้างคะ
ก็เข้าเยี่ยมชมได้ก็วันพุธถึงวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ จะหยุดวันอังคาร วันนักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดนะคะ
ค่ะ
โอ้โห แค่ได้ฟังแค่นี้นะคะ ก็อยากจะเข้าไปชมจนจะแย่อยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงชื่อก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าชมต่อไปนะคะ
ค่ะ เชิญจ้า
แล้วก่อนที่เราจะไปเข้าชมกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลงชื่อกันตรงนี้ก่อนนะคะ
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตลาดกระบังนะคะ แต่เดิมเขตลาดกระบังเป็นพื้นที่เกษตรกรรม มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่านมากมายค่ะ แม่น้ำลำคลองที่สำคัญคือคลองประเวศบุรีรมย์ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดที่ไหลเวียนของเขตลาดกระบังค่ะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะคะ เขตลาดกระบังตั้งอยู่ณวัดสุธาโภชค่ะ เป็นแหล่งรวบรวมบอกเรื่องราวของประเพณีท้องถิ่นของเขตลาดกระบังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิม และก็เป็นเขตการศึกษาที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครในปัจจุบันด้วยค่ะ ค่ะ เราไปชมข้างในกัน
มุมนิทรรศการนะคะ เป็นมุมที่แนะนำคนดีศรีลาดกระบังนะคะ ที่ทำคุณประโยชน์แก่เขตลาดกระบังของเราค่ะ ท่านแรกนะคะคือท่านเจ้าจอมมันดากิ่งนะคะ ทรงเป็นพระ สนมเอกในรัชกาลที่ 4 ค่ะ ท่านเจ้าจอมมันดากิจนะคะ ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงสั่งให้สร้างวัดสุทธาโภชน์ขึ้นมาค่ะ และทรงสงเคราะห์ให้ชาวรามัญนะคะ ได้มีพื้นที่ทำ ประเพณีของตนด้วยค่ะ ดังนั้นเจ้าจอมมันดากิจจึงถือเป็นบุคคลสำคัญแก่ คณะสงฆ์เพื่อที่จะจารึกลงในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คือท่านเจ้าพระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์วรบุญนาคหรือท่านเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ท่านถือว่าเป็นบุคคลสำคัญสำหรับคนในท้องถิ่นลาดกระบังอีกท่านหนึ่งนะคะ เพราะว่าครั้งเมื่อท่านมาขุดคลองประเวศบุรีรมย์นะคะ ท่านได้เห็นคนงานส่วนมากนะคะ ขาดการศึกษาและมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ จึงจับจองที่ดินผืนนี้นะคะ เพื่อสร้างเป็นสถานศึกษาแก่คนในท้องถิ่นค่ะ ต่อมาเมื่อท่านถึงแก่อสัญกรรมนะคะธิดาของท่านท่านเลี่ยมบุญนาคนะคะ จึงสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านนะคะ ยกที่ดินผืนนี้ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อสร้างเป็นสถานศึกษานะคะ จึงทำให้เกิดโรงเรียนพจน์พิทยาภิยัตและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ส่วนทางด้านนี้นะคะก็คือโมเดลจำลองประเพณีการตักบาตรพระร้อยทางเรือนะคะ ซึ่งเขตลาดกระบังมีที่เดียวก็คือที่นี่นะคะที่วัดสุธาโภชน์ค่ะ จะใช้พระสงฆ์ทั้งหมดจำนวน 100 รูปนะคะ แล้วก็เรือมาทั้งหมด 60 ลำค่ะ พิธีนี้จะจัดขึ้นในแต่เฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ จะจัดหลังวันออกพรรษาไปแล้ว 1 อาทิตย์ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็น เครื่องเบญจรงค์แบบรามันนะคะ ซึ่งมีรูปแบบและลวดลายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ทางนี้นะคะเรามาชมของดีโอท็อปของเขตลาดกระบังกันดีกว่าค่ะ ค่ะ มีกรอบอบสมุนไพรนะคะ ของเขตลาดกระบัง แล้วก็ ข้าวตังธัญพืชขนมค่ะ และที่อยากอร่อยอย่างแตกต่างนะคะ ก็ต้องไข่เค็มใบเตยแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าชาเขียวค่ะ ถ้าอยากได้ของฝากสวยๆงามๆนะคะ ก็จะเป็นจานแก้วเพ้นสีค่ะ ของฝากจากเขตลาดกระบังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ เช่นรองเท้าแตะทำด้วยผ้า โคมไฟ ดอกไม้ประดิษฐ์จากดินไทยค่ะ
ค่ะและมุมนี้นะคะก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบค่ะ ประเพณีนี้จะจัดขึ้นหลังจากวันสงกรานต์ผ่านพ้นไปแล้ว1สัปดาห์ โดยที่ชาวบ้านจะนำธงตะขาบจากชุมชนไปที่วัดค่ะ หลังจากที่ทำการปล่อยนกปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการสรงน้ำพระเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า จากนั้นจึงทำธงตะขาบไปแขวนไว้ที่เสาหงส์ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ค่ะและมุมนี้นะคะก็คือมุมประเพณีน่าสืบสานแบบอย่างอารยธรรมพื้นเมืองค่ะ คือการเล่นสะบ้า การเล่นสะบ้าคือการละเล่นที่สำคัญนั้นเป็นเอกลักษณ์ของชาวมอญ ซึ่งจะมีการละเล่นในวันสงกรานต์ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานเป็นอย่างมาก และเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันค่ะ และนี่นะคะคือลูกสะบ้าที่ใช้เล่นสำหรับผู้ชาย และนี่ก็ลูกสะบ้าที่ใช้เล่นสำหรับผู้หญิงค่ะ
ค่ะส่วนภาพนี้นะคะคือภาพไม้แกะสลักวิถีชีวิตการทำเกษตรกรรมของชาวไทยสมัยก่อนค่ะ ค่ะสรุปได้ว่านะคะ พิพิธภัณฑ์กรุงเทพมหานครเขตลาดกระบังนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวที่มีชีวิตชีวาค่ะ
ค่ะหลังจากที่วันนี้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ทำให้พวกเราได้รับความรู้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี ของชาวมอญในเขตลาดกระบังค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณนาทัศนีสิริใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ กรุงเทพเขตลาดกระบังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราคงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย